อย่างเล็กเลยอ่ะ
อันนี้เป็นไส้อะไรนะ
ไส้อั่วครับผม
อันนี้เป็นสูตรจากไหนครับ
มาจากบ้านครับ
จากบ้านนะครับ <laughs> อันนี้กระทุ้งเพื่อให้มันลูกเป็นกลมนะ
ครับผม หาซื้อยากพี่มันไม่ค่อยมี
ลำบาก
กล้วยตอนนี้45 35ครับ
กล้วยตอนนั้นอ่ะ
ครับผม
ที่เอามือลงไปมันร้อน นี่คือขนม ที่ยังไม่ทอดนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
เอาไว้ให้20นะเนี่ยไข่หงส์อะ
ครับผม
เป็นสูตรจากคุณพ่อนะครับ
ครับผมมาจากพ่อมากครับผม
มาจาก ต้องใช้ไฟแรงไหมครับเวลาทอด
ต้องให้มันขึ้นก่อนครับให้ไฟแรง
อ๋อให้มันพองตัวก่อนนะครับ
ใช่ให้มันแข็ง
อันนี้ขายไงคะ
อันนี้4 ลูก 10อันนี้ลูกละบาทครับผม
อ๋อเอาอย่างละ10เดี๋ยวนี้ไม่ขายกล้วยทอดแล้วเหรอ
บางวันครับมีบางวันก็มีกล้วยหาซื้อยากครับ ขอบคุณครับ
นี่เป็นมันสีส้ม
มันสีส้ม
เมื่อก่อนเคยมาถ่ายจะเป็นสีเหลืองๆอ่อนๆนะครับ
สีเหลืองเขาเรียกว่ามันเทศครับผม
มันเทศ อันนี้มันอะไรครับ
อันนี้มันส้มก็ได้มันแครอทก็ได้หรือว่ามันไข่ก็ได้ครับอันนี้เรียกได้หลายอย่าง
ที่ไทยเขาเรียกขนมไข่นกกระทาที่บ้านเราเรียกขนมอะไรครับ
ไข่นกกระทาเหมือนกันพี่
เหมือนกันเหรอ
กล้วยมันก็ไม่มีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
กระทุ้งเพื่อให้มันลูกเป็นกลมนะ
ครับผม
พิสูจน์ได้ลูกจะกลมเท่ากันเลยทุกลูกนะครับกลมคลิก
หลายคนมุงดูด้วยดิ
นี่โอ้โหนี่
คนมารอซื้ออยู่นะครับ
คนมารอซื้อเต็มเลยนะครับ นี่ โอ้
รอร้อนๆนะครับ
ปกติแล้วจะมีกล้วยทอด
ทำไม่ทันนะคนเยอะ
มีอะไรนะกล้วยทอดแล้วก็
ไข่หงส์
มันปิ้ง
มันเป้ง
ไข่หงไข่หง
ใส่ถุง
วันครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายลอตเตอรี่ด้วยนะครับ โอ้นี่
เอาไหมเนี่ยหรือว่าถ่ายเฉยครับ
เอาด้วยเอาด้วย
อ๋อ
รอร้อนๆก่อนนะครับ ขายอยู่หลังไทยประกันชีวิตนะครับ พี่มาขายกี่โมงนะ
มาก่อนเที่ยงนิดนึง
มาก่อนเที่ยงประมาณบ่าย 2ก็หมด ขายดีนะ กล้วยไม่มาขายเพราะว่าอะไรช่วงนี้ครับ
กล้วยแพงครับผม
กล้วยแพงก็เลยไม่ขายเลย
ขาย ไม่มีเจ้าของยัง
มีครับนะ
มะม่วงหมดแล้วค่ะ
ได้
มีคนจองไว้ด้วย
อร่อยครับ
ร้านกาแฟก่อนนะ ไหนอ่ะเดี๋ยวให้เขา
ช่วงโควิดหายไปช่วงหนึ่งนะ
ไปทำก่อสร้าง
ใช่หายไปนานมากเลยพี่นึกว่ากลับบ้าน
กลับบ้านนะครับ
ไปทำก่อ
เพื่อนว่าทำไมไม่เห็นมาเลย
อร่อยจริงเหรอครับพี่ร้านนี้
จริงค่ะ
อร่อยนะครับการันตีโดยลูกค้า หายไปทำก่อสร้างช่วงหนึ่งลูกค้าคิดถึงนะครับ วันนี้เขากลับมาแล้วเหมือนกันนะครับ
สีสวยเห็นไหมคะ
เขาบอกเขาขายถึงบ่าย 2ก็กลับแล้วครับ มา 11:30
กล้วยแขกเขาก็อร่อยค่ะกล้วยแขกเขาเลือกกล้วยดีมาก
ครับ ครับ ช่วงนี้ไม่มีกล้วยแพงเขาบอก
อืมใช่ ดี
ต้องทิ้งเลยเอาน้ำมันอ่ะ
อ๋อ
น้ำมันเสียเลย ต้องวันต่อวัน
แต่สีสวยนะอืม
มันนี่สีมันออกเลยอ่ะ
สีส้มสวย
อืมอันนี้เขามาก่อนนี้ใช่ไหมของคุณให้ไปก่อน
มันส้ม ใช่ครับ ของผม2 ถุงครับ
เพราะสมัยก่อนบางทีใช้มันอะไรไม่รู้ว่าสีจืด
มันเทศมัน ไม่เข้ามาเลยมันเทศ
ๆแล้วรสชาติเหมือนกันไหมอ่ะ
อันนี้อร่อยกว่าแต่ทำยากกว่า
ใครช่วยเตรียมของครับ
ตอนนี้ทำเองคนเดียวครับ
ทำเองหมดเลย
ใช่
โหเก่งนะ ทั้งขายทั้งทำเอง
แต่ก่อนแฟนช่วย
แต่ใช้เวลาขายไม่นานบ่าย 2
ครับผม
สีส้มสวยดีนะครับ
ครับผม
ไม่เราไม่ได้ใส่สีอยู่แล้วนะ
แม่นะธรรมชาติ
สีธรรมชาติเลยนะครับ พี่มาขายหลังไทยประกันนี่นานหรือยังครับ
ผมมาขายที่นี่10 กว่าปี11 ปีแล้วครับผม
10 กว่าปีแล้วนะ
แต่ก่อนขายได้พี่ตอนนี้มันไม่ได้เท่าไหร่ครับ 1,500 1,800ไม่ถึง2,000เลย ของน้อย ขาดทุนแล้วก็กำไร700-800 700-800ได้
ไม่700-800ลูกค้ามาอีกแล้ว
มีสองอย่างนี่แหละครับผม4 ลูก 10 บาทครับผม
เพราะคนรุมซื้อก่อน เพราะคนรุมอย่างซื้อไงเขาไม่กิน มีเพราะเขาถ้าไม่มีกล้วยทอดเขาก็ไม่เอาเขาจะกินกล้วยทอด
พี่อยากจะกินอันนี้สักหน่อย
แป๊บเดียวครับลูกค้ามาเยอะมากนะฮะ
อ๋อ
ขอบคุณครับ นี่ครับขายแป๊บเดียวนะครับเมื่อกี้ตอนนี้หมดแล้วครับ
เอามา
มาใหม่เขาก็ยังอยู่ที่ 20เยอะไปเปล่า